ต้องบอกว่าสีสันนะ
ครับ
เพราะว่าเซียนพระท่านนี้เนี่ย
อือหือ
ก็ต้องบอกว่าเขาเหนียวแน่น
อ่าฮะ
กับการลงทุนในกลุ่มของ J-Mart มายาวนาน
<laughs>
แหม่นี้ต้องไปซื้อหุ้นแข่งหรือเปล่าเพราะว่าล่าสุดเนี่ย
มีคนแข่งแล้วนะ
มีคนแซงเซียนพระมาแล้วนะ
<laughs> เออใช่
ในส่วนของโครงสร้างผู้ถือหุ้นบริษัท JMT Network Services
ครับ
จำกัดมหาชนหรือว่าหุ้น JMT
อืม
เป็นโครงสร้างผู้ถือหุ้นณวันที่ 26 กุมภาพันธ์นะฮะที่ผ่านมาก็หลังจากมีการขึ้นเครื่องหมาย
ครับ
XD ใช่ไหม
ครับ
มีการปิดสมุดทะเบียนผู้ถือหุ้น
ใช่
ปรากฏว่าอันดับหนึ่งเนี่ยก็ยังคงเป็น J-Mart นะฮะในฐานะผู้ถือหุ้นใหญ่เป็นบริษัทแม่
ครับ
ที่สัดส่วน 52.08% แต่น่าสนใจปรากฏชื่อสถาพรงามเรืองพงศ์
อือหือ
นะในวงการในยุทธจักรเขาเรียกกันว่าเซียนฮง
อ่าใช่เซียนฮง
นะโผล่มาถือหุ้นใหญ่อันดับ 2 ใน JMT
ครับ
ด้วยสัดส่วน 4.44%
ฮะ
64,747,300 หุ้น
อือหือ
แซงหน้านะอรรถวัฒน์สิริสิทธิธงชัย
อือหือ
หรือคุณบอยท่าพระจันทร์
ครับ
ล่าสุดรายงานถือหุ้นอยู่ 2.48% 36,150,000 หุ้น
อืมโอ้โห
อันนี้เข้ามาลูบคมนะ
ครับ เออมารูปคมเซียนพระของเรา
เซียนฮงรูปคมเซียนพระ
เออ <laughs> เออ
<laughs> เราพูดให้มันเป็นสีสันนะแต่เอาจริงๆผมว่าสองคนนี้เขาน่าจะ
เออ อ่าฮะ
คุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว
อ่าอ่าครับ
นะ แต่ก็น่าสนใจว่าการมาของสถาพรงามเรืองพงษ์เนี่ย
อือหือ
ผมว่าอันดับแรกเลยก็อาจจะสืบเนื่องจากราคาของ JMT
ครับ
นะครับที่ปรับลงมา ลึกมากๆนะครับเทียบกับในอดีตที่ผ่านมา
ฮะ
ซึ่งก็อาจจะมองเป็นโอกาสนะครับในการเข้าทยอยสะสมเพื่อลงทุน แล้วก็เน้นคุณค่า
อ่า
นะหุ้น
ครับ
JMT เนี่ยเคยขึ้นไปถึงระดับ 70 บาท 80 บาทนะถ้าผมจำไม่ผิด
อ่าประมาณนั้นตอนนั้นนะตอน
ถูกไหมฮะ แล้วถ้าดูในเชิงของปัจจัยพื้นฐานปัจจุบันนี้
อือหือ
ก็ดูแล้วพอร์ตสินเชื่อหรือพอร์ตหนี้ขออภัยนะฮะพอร์ตหนี้ของทาง JMT เนี่ยมันก็มีการขยายตัวนะ
ครับ
เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ฮะ
ซึ่งธุรกิจของ JMT นั่นคือการบริหารสินทรัพย์ถูกไหม
อ่าใช่
ก็ซื้อหนี้มาแล้วก็ตามเก็บหนี้งั้นหัวใจสำคัญอยู่ที่ว่าซื้อหนี้มาแล้วเก็บหนี้ได้หรือเปล่า
ใช่ อ่า
แต่ก็ด้วยระบบด้วยบุคลากร
ครับ
ด้วยประสบการณ์ของ JMT เนี่ยก็พิสูจน์แล้วว่าเป็นหนึ่งใน AMC ที่เรียกว่าสามารถดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด
อือหือ อืม
ถ้าเทียบกับบรรดา AMC อื่นๆที่ทำในเรื่องของ หนี้ที่ไม่มีหลักประกัน
อ่าอ่าอ่าใช่
นะคือ JMT เนี่ยเขาก็มีทั้ง2อย่างมีทั้งแบบที่มีหลักประกันไม่มีหลักประกันแต่เขาจะเน้นหนักไปในแบบที่ไม่มีหลักประกัน
อ่าใช่
นะพวกนี้หนี้10 บาทอาจจะใช้เงินซื้อแค่1 บาท
อืมอ่าใช่
ขึ้นอยู่กับว่ามันเป็นปลาเป็นหรือปลาตาย
อ่าอ่าใช่
นะและในความเป็นปลาเป็นมันยังสดใหม่อยู่ขนาดไหนนะถ้ายิ่งสด
อ่า ครับ
ต้นทุนก็ยิ่งสูง
อ่าใช่
เช่นหนี้10 บาทอาจจะต้องใช้เงิน5 บาทซื้อมาแต่โอกาสในการตามเก็บมันก็มีมากกว่า
อืม อ่าใช่
ถ้าปลาแบบตายแล้วก็เน่าด้วยเนี่ย
อืม
หนี้10 บาทอาจจะใช้เงินซื้อแค่1 บาท
ครับอ่า
แต่โอกาสที่หนี้มันจะจมไปพร้อมกับ
<laughs>
ที่ซื้อมาตรงนี้มันก็มีโอกาสสูง
ก็มีว่าสูงแต่ถ้าเกิดทวงหนี้ได้สักนิดหนึ่ง ไม่กี่เปอร์เซ็นต์มันก็ชดเชยกับที่ลงทุนไปได้เหมือนกันนะครับ
ก็นี่ก็เป็นสรุปธุรกิจโดยคร่าวๆ
ครับ
แล้วก็ดูอย่างที่บอกว่าพอร์ตหนี้ของ JMT เขาขยายตัวอย่างต่อเนื่องฉะนั้น
อืม ครับ
อ่านเกมเซียนฮงเนี่ยผมว่าก็คงจะมองว่าราคาหุ้นลงมาลึกละมันเป็นจุดที่ถูก
อืม อ่า ครับ
เป็นจุดที่ควรจะต้องเข้าลงทุนละ
อืม
นะเพื่อรอให้
ครับ
ราคาหุ้นเนี่ยมันสะท้อนภาพในเชิงปัจจัยพื้นฐานได้ดียิ่งขึ้น
นะฮะแล้วที่สำคัญพอสะท้อนเห็นวันนี้เลยฮะพอมีชื่อเซียนฮงปุ๊บราคา J-Mart วัน JMT วันนี้บวกขึ้นมา 7% นะคุณวรหะล่าสุด 13 บาท 10 สตางค์แล้วนะ JMT นะฮะมาแล้วนะฮะ ก็ถือว่าอันนี้ก็อาจจะเป็นการตอบรับเชิงบวกในระยะสั้นๆในแง่ของชื่อชั้นของเซียนฮงอยู่แม่อย่างนี้ พี่บอยเรานี่จะยอมเหรอแฟนคลับเหนียวแน่นแบบนี้นะ เพิ่มหน่อยไหม <laughs> เออ
อ้าวไม่ยกหูไปถาม
เออนะ
คุณบอยท่าประจันด้วยล่ะ
เดี๋ยวต้องถามสักหน่อยแล้วฮะว่าเออ
ปล่อยให้เขาแซงหน้าไปได้ยังไงอย่างนี้ต้องซื้อแข่งสักหน่อย
เออ อ่าใช่ใช่
แต่ทั้งหมดทั้งมวลละฮะถ้าเขามีการไล่สัดส่วนแข่งกันเนี่ย
ครับ <laughs>
ผลประโยชน์มันก็จะไปตกอยู่ที่ผู้ถือหุ้นรายย่อยเนี่ยแหละ
อ่าใช่ใช่
จะได้ลืมตาอ้าปากกันบ้าง
อ่า
ทีนี้ในเชิงปัจจัยพื้นฐานไปสอบทานจากคุณอดิศักดิ์สุขุมวิทยาประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ JMart
อือหือ
ในฐานะบริษัทแม่ของ JMT นะครับก็ระบุถึงการเข้ามาลงทุนใน JMT กับ SINGER ของคุณสถาพรนะครับว่าน่าจะเป็นการเข้ามาทยอยซื้อบนกระดาน เนื่องจากที่ผ่านมาก็ไม่ได้เห็นมีรายการ Big Lot เกิดขึ้น ขณะเดียวกันตนก็เพิ่งจะทราบนะฮะการเข้ามาถือครองหุ้นของคุณสถาพรหรือว่าเซียนฮง
ครับ
หลังจากมีการอัปเดตรายชื่อผู้ถือหุ้นล่าสุด ก็เข้าใจว่าสาเหตุของการเข้ามาถือหุ้นก็น่าจะมองเห็นถึงโอกาสของบริษัทนะครับว่าจะสามารถเติบโตได้อย่าง มี ศักยภาพนะแล้วก็เติบโตได้อย่างมั่นคง
ครับ
คุณอดิศักดิ์พูดถึงข้อมูลนะฮะเกี่ยวกับแผนดำเนินงานในปี 2568 ผ่านงาน Opportunity Day เมื่อวานนี้ด้วย ว่ากลุ่ม JMart เนี่ยก็จะมีการเดินหน้านะครับ transform ธุรกิจอย่างต่อเนื่อง โดยจะมุ่งเน้นในเรื่องของ FinTech แล้วก็ Commerce Tech หลังจากปี 2567 ก็ถือว่าเป็นปีที่ JMart กลับเข้าสู่เส้นทางการเติบโตอีกครั้งหนึ่ง โดยจะโฟกัสในการลดต้นทุนภาระหนี้นะครับแล้วก็เพิ่มกำไร ในทุกกลุ่มบริษัท โดยตั้งเป้าหมายของ JMart ก่อนนะฮะตัวบริษัทแม่ให้มีกำไรเติบโตได้ที่อัตรา 30% ในปีนี้ ฟากคุณสุทธิรักษ์ไตรชิระอาภรณ์ CEO ของ JMT พูดถึงเป้าหมายในปี 2568 นะฮะว่า JMT จะกลับมาเติบโตอย่างแข็งแกร่ง โดยวางเป้ากำไรเติบโตแตะระดับ 2,000 ล้านบาทนะครับจากธุรกิจบริหารหนี้ด้อยคุณภาพที่มีรายได้อย่างมั่นคง แม้สถานการณ์เศรษฐกิจและกำลังซื้อจะชะลอตัว แต่บริษัทยังมุ่งเน้นคุณภาพในการจัดเก็บและการบริหารผลขาดทุนด้านเครดิตที่คาดว่าจะเกิดขึ้น ซึ่งได้มีการปรับแก้ไขตัวเลขในปีที่ผ่านมาให้ลดลงได้อย่างมีนัยสำคัญ แล้วก็ในช่วงของไตรมาส 1 ปีนี้ ถือว่ายังคงอยู่ในระดับนะฮะตามแผนที่กำหนดไว้ก่อนหน้า ขณะที่สัญญาณในเรื่องของตัวเลข ECL ก็คือผลขาดทุนด้านเครดิตที่คาดว่าจะเกิดขึ้นนั้น ในไตรมาสถัดไปคุณสุทธิรักษ์ก็ระบุว่ามีแนวโน้มที่จะปรับลดลงอย่างต่อเนื่องครับ
ครับแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งหุ้นกู้ 2 ชุดนะฮะที่จะครบกำหนดในช่วงของเดือนเมษายนที่จะถึงนี้แล้วก็เดือนตุลาคมนะครับซึ่งล่าสุดฮะ JMT เองเขาก็ได้ เตรียมเงินไว้เรียบร้อยแล้วครับโดยเป็นเงินจำนวน 4,500 ล้านบาทก็แน่นอนนะครับมาจากในแง่ของเงินสด แล้วก็อีกทั้งก็จะมีเงินสดในมือ แล้วก็เงินที่ในกองทุนด้วยนะฮะรวมทั้งก็มีแผนที่จะออกหุ้นกู้ใหม่อีก 4,500 ล้านบาทด้วยนะครับนะฮะ
แล้วก็อยากจะแชร์กับทางท่านผู้ชมสักนิดหนึ่ง อันนี้จากเท่าที่เราก็ได้เฝ้าติดตามดูผลการงานของกลุ่ม
ครับ
JMart โดยเฉพาะตัวของ JMT ตลอดในช่วงที่ผ่านมานะครับ
อืม
คือใน แง่ของ การบันทึกรายได้
อืม
ตลอดจน ใน มิติที่มัน เชื่อมโยงกับเรื่องของมาตรฐานทางบัญชีเนาะ
อืมอืม
ผมว่า JMT เนี่ยจะมีลักษณะของการเติบโตแบบขั้นบันได
อืมอืม
ขั้นบันไดในที่นี้เนี่ยมองภาพใหญ่คือมันโตตลอด
ครับ
แต่ระหว่างทางเนี่ย
อืม
มันจะมีตะพัก
อ่าตะพัก
นึกออกใช่ไหม
อ่า
บันไดเนี่ยขึ้นไปช่วงหนึ่งปื๊ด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 อย่างเงี้ยฮะแล้วมันจะมีตะพักยาวๆปื๊ด
อ่า อ่าฮะ อ่า
แล้วมันก็จะมาขึ้นอีกครั้งหนึ่งปื๊ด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 แล้วก็ปื๊ด
อ่าให้พักหน่อย
ตรงนี้มันเกิดขึ้น
ครับ
จากการที่เวลาเขาซื้อหนี้มาก้อนใหม่
อืม อืม
นะด้วยเงื่อนไขทางบัญชีเขามีความจำเป็น ที่จะต้องนำเอาเงินที่ตามเก็บหนี้มาได้เนี่ย
อืม
มาตัดลดต้นทุนจากการซื้อหนี้ก่อน
อ่า
แล้วตัดลดต้นทุนได้ถึงจำนวน หรือได้ครบทั้งจำนวนเมื่อไหร่
อืม
นะฮะถึงจะค่อยเอาไอ้ตัวที่จัดเก็บหนี้มาเนี่ยมาบันทึกเป็นกำไร
อืม อ๋ออ่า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 
แล้วมันจะต้องใช้เวลาในการที่จะตัดลดต้นทุนในการซื้อหนี้ใหม่มาแต่ละก้อน
ครับ อืมอืมอืม
มันถึงมีไอ้ตะพักตื
อ่า
ดมายาวๆอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
แล้วพอมันตัดลดต้นทุนหมดใช่ไหม
ครับ
มันก็จะเริ่มบันทึกเป็นกำไรเข้ามาแล้ว
อืม
แล้วกำไรตรงนี้มันคือกำไรเกือบจะ 100% นะมันมีค่าบริหารจัดการอยู่ไม่เท่าไหร่นะ
อ่า ใช่
มันก็จะค่อยๆทะยานขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ
ซึ่งไอ้ตะพักตรงนี้
ครับอืม
ที่ว่าปื๊ดมายาวๆเนี่ย
อืม
มันคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตลอดช่วง หลายไตรมาสที่ผ่านมา
อ๋อไอตัว ECL เนี่ย นะครับ
หรือประมาณ 1-2 ปีที่ผ่านมาของ JMT ใช่หรือไม่
อืม เออเออเออ
แล้วก็มาผนวกกับเหตุการณ์ว่าอยู่ๆมีชื่อของสถาพรงามเรืองพงศ์
ครับ
โผล่เข้ามาถือหุ้นสถาพรก็อ่านเกมนี้เหมือนกันหรือเปล่า
อืมอืม
แล้วก็มองว่าไอ้ตะพักยาวๆเนี่ย
อ่า
มันกำลังจะสิ้นสุดละ
อ่าอ่าอ่า
อย่างนั้นหรือเปล่าต้งเป็นประเด็นเอาไว้
เออัเออ ครับ
อันนี้ท่านผู้ชมต้องไปศึกษาข้อมูลกันดูเพิ่มเติมเอาเอง
อือฮึ
นะหรือใครจะสอบทานผู้บริหาร
ครับ <chuckles>
ก็ถ้าเรามีโอกาสเราจะนัดสัมภาษณ์ให้ท่านแต่ถ้าอย่างไรเสียเนี่ยลองไปศึกษา
อืม
ข้อมูลตรงนี้ดู
อืมอืมอืม
มันเป็นหลักการที่มันสอดคล้องกับหลักทางบัญชี
อ่า
ที่ JMT เขาต้องใช้ในการจัดทำบัญชี
อ่าใช่นะ
ถูกไหมฮะมันเป็นเงื่อนไขกำหนด
ใช่ อืม
แล้วเขามีการซื้อหนี้ใหม่เข้ามาเรื่อยๆนะ
อืมเออเออเนี่ยโดยเฉพาะล่าสุดที่เขาจับมือกับกสิกรไทยไง
ถูก
อ่าเนี่ยฮะ
อย่างที่บอกหนี้สมมติมูลหนี้ 50,000 ล้าน
ครับ
ใช้เงิน 5,000 ล้านซื้อมา
อ่า
ถูกไหมสมมตินะสมมติ
ครับ
มูลหนี้ 50,000 ใช้เงิน 5,000 ซื้อเข้ามา
อืม อืม
ไอ้ที่เขาไปเก็บหนี้ใน 50,000 เนี้ยเก็บมาได้อ่ะพันแรกเอามาตัดลดต้นทุน
อืม อ่าเหลือ 4,000
พันที่ 2มาตัดลดต้นทุน
ครับก็หายไป
นะพันที่3มาตัดลดต้นทุน
อ่า ครับ
นะก็ตัดลดต้นทุนให้มันครบทั้งจำนวนก่อน แล้วไอ้ที่มัน
อืม
above
อืม
5,000 ขึ้นไป ตรงนี้มันจะบันทึกเข้ามาเป็นกำไรละ
อ่า อ่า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 
แต่กว่าไอ้จะเคลียร์ต้นทุนตรงนี้หมดอ่ะ
ครับอืม
ถูกไหมมันต้องใช้เวลา
อ่าอันนี้คือทางบัญชีนะแต่เงินมันเข้ามาตลอดถูกป่ะ
เงินมันเข้ามัน cash flow มันเข้าตลอดอยู่แล้ว
เออใช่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 
ใช่ไหมฮะแต่ cash flow เข้ามาเขาก็ตุนไว้เพื่อเอาไปซื้อหนี้ต่อ
อืม อ่าอ่าใช่ใช่นะครับ
ในลักษณะนี้
อืมฮึ
โอเคก็ประมาณนี้นะฮะประเด็น
ครับ อ่า
เชิงสีสัน
<chuckles>
sensational
ครับ
<laughs>
<chuckles>